โอ้ยระวังระวังอย่าไป มาโอมัน มาเติม โอ้ยมาเติมมาเติมมาเติม มาเติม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 ว้าย ว้าย เดี๋ยว ไม่ทันได้ตั้งตัว โอ้ โอ้ เออถอยถอยถอยเถอะเห็นด้วย เห็นด้วยอ๋อนี่ก็มีโอ้โอ้ระวังระวัง โอ้ยมันตามมันตาม มันตาม โอ้ข้างล่างมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวถอย この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。ดูสิโจรน่าเล่นจริงๆด้วย ตีหนึ่งทีได้สองที ฮะ เนี่ย พระเป็นโจรมาก่อน แต่กลับใจ เลยออกบวช เวลอะไรกันน่ะ เราเวล29 29น่ะ เราอีกเวลจะย้ายที่และ นายเวลอะไรล่ะ 23อ๋อ ไปไหนต่อดี ไปอีกชั้นเหรอ อีกคนจะไปบาบิลันนะครับเนี่ย อีกชั้นมีตัว ตีก่อนด้วยไม่รู้ไหวไหม โหเราได้เพื่อนแล้วเราได้เพื่อนแล้วเราแบบเราอ้างว้างเราต้องไปตีมูก้าเราก็ต้องไปตายเพราะมูก้าโห อ๋อ29ไปบาบิลันเหรออ๋อแต่เราไม่มีของนะเราเพิ่งมาเล่น อ๋อ สองจอหรือ ใช่อ๋อ แบบมีสองจอแบบ คนนึงนะครับเล่นสองตัว เรานี่เล่นตัวไหนเป็นตัวหลักดีเราไปถามเขาแล้วเขาจะตอบเรายังไงวะเนี่ย หัวเราะแก้เก้อไปก่อนเราก็ชอบฮันเหมือนกันนะเราคิดถึงนกของเราที่เราเลี้ยงไว้อะ แต่ตอนนี้เอาค้างคาวไปก่อนแล้วกันโชะนี่เนี่ยลองไปดูนะ อยากกินมะนาว <laughs> อยากเปรี้ยวนะเซแหม เดี๋ยวเปรี้ยวมากพากันตายนะจ๊ะสาวน้อย เออว่ะอาจจะไหวว่ะ โอ้โหอัพด้วย เอาดู ท่าทางจะชอบกินมะนาวเนี่ย คือเรายังหลบมันไม่ค่อยพ้นนะเนี่ย เอาหมดซะแล้ว ไม่เป็นไรหมดเรากดยา เอา43เป็น45 3 4 4 45ก็ตัวละ 4% หาร 2ระวังโอ้โห ดูมาเปรี้ยวอ่ะตีเขาทีละ7ดู ก็จะมีที่นี่มีหมาน้ำตาลแล้วก็มีบิบาลันใช่ไหม ทำไมไม่ตายทีวะรู้สึกจะระทึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ค่อยโดนเลยอะเราเด็กก็อัพมาเยอะแล้วนะ มันตัวละ 2% นี่มันจัดว่าขึ้นดีไหมเนี่ย เฉยๆนะผมว่า ว้าวเวลอัพแล้ว30แล้วอ่ะ โอ้ยมันมาเยอะมาก โอ้ยมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ เนี่ยระทึกของจริง โอ้แต่ฮิวแรงเหมือนกันนะเนี่ย นั่งแล้วแปลว่าหมดแล้วเนี่ย โอ้ยระวังระวังอย่าไป มาโอม มาเติม โอ้ยมาเติมมาเติมมาเติม มาเติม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 ว้าย ว้าย เดี๋ยว ไม่ทันได้ตั้งตัว เดี๋ยวไม่ทันต้องวิ่ง ระทึกเลย โอ้ดูพ่อค้าคนนี้เก่งปราบหมดแล้วเห็นไหม อ๋อมี2คน โอ้ตีที100กว่า เดี๋ยว ถ้าเราตีมันจะระทึกไหม เอาทีละตัว ชึก มันก็ลุมอยู่ดี ระวังระวัง
ระวัง
โอ้ย เอาข้างคาวก็มา เอามาอีกตัวแล้วเอา เป็นไงล่ะระทึกสมใจไหม <laughs> แอปเปิลเนี่ยมันมี NPC ขายนะครับถ้ากดทิ้งก็กดไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะหนักPotato นี่ก็มีนะครับแครอทก็รู้สึกจะมีด้วยเหมือนกัน อ๋อแต่เต็มแล้ว อย่าวิ่งไกลสิคุณหนู ทีไม่โดน เราว่าเราก็อัพเด็กเยอะแล้วนะ ระวังนะระวังนะ เอาแทงผิดตัวอีก ระทึกระทึก โอ้ โอ้ เออถอยถอยถอยเถอะเห็นด้วย เห็นด้วย อ๋อนี่ก็มีโอ้โอ้ระวังระวัง <laughs> โอ้ยมันตามมันตาม <laughs> มันตาม โอ้ข้างล่างมีตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถอย <laughs> เดี๋ยวค่อยๆไปนะค่อยๆไป <laughs> นั่งแล้วเนี่ยแสดงว่าหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม โหอัพด้วย ดีจังเลย เวลใหญ่แล้ว มาแล้วนั่นไงระทึกแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลุ่มแซ่ฮอ เราต้องเอาตัวที่มันวิ่งเข้ามาตีเราก่อนนะครับ ไอตัวพวกนี้มันอยู่เฉยๆไม่เป็นไร ดาบ ดาบ ดาบอะไรอ่ะดาบอะไรอ่ะไม่มีแว่นด้วย หนัก60เราจะใส่ได้ไหมนะระวัง ไหวหรือเปล่า MP หมดหรือเปล่าลุยต่อเลยหรือเปล่า อ๋อใช่แต่คัตเตอร์ตีเร็ว เราเลือกอาวุธไม่ถูกเลยอ่ะ เราก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยสิ วาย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 หนีเลยหนีเลยอย่างนี้ โอ้ยโอ้ย คือมันยืนซ้อนกันหลายตัวมากนะครับ นี่ไงเห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> น่าสงสาร อ๋อมันมีแบบมันซ้อนกันสองตัว มาช่วยแล้ว มันรวมร่างกัน <laughs> แทบเปรี้ยวไม่ออกอะ หมดกันทำไมมาแบบโอ้โหรัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยระวังนั่น อ๋อ เปรี้ยวอะเดี๋ยวป่วยหรอก ถ้าเราไปอีกชั้นมันจะเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่า แต่เรื่องเหลืองจะหมดแล้วแหละ อ้าวไปซะแล้วเหรอ ฮะ โอ้ยกลับเลย เราสามารถกดปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับแล้ว คำพูดที่เราเคยพิมพ์ มันก็จะปรากฏออกมา ใช่แล้วชั้นบนมีหนูม่วงด้วย ขนาดฮันยังนอนอะหนูม่วงอะ แร่งเหลืองหมดแล้วกลับหรือว่าต่อดี เราใกล้ไปกินข้าวแล้วอ๋อใช่เราก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน โอ้ย จะมาเล่นต่อเวลาไหนบ้างไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวเรา ต้องกลับ ไป ใช่เราต้องกลับ แต่มันกลับไปก่อนเราแล้ว เราสามารถเช่า รถเข็นได้แล้วนะครับแล้วเราเปิดร้านเลเวล1ได้ทีนี้เราจะมีเงินเช่าไหมมี 2,000 น่าจะเช่าได้แล้วค่าเช่าน่าจะไม่เกิน800มั้งเช่ารถเข็นนะครับ800เซนนี เช่ารถเข็นครับ เรียบร้อยเราก็จะเดินช้าลงนะครับเราจะสามารถใช้ skill vending ที่เราอัพไปเมื่อกี้นี้แล้วก็ดึงของที่มีในรถเข็นครับมาใส่ ส่องเลยละกันเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าเดี๋ยวนี้มีของแบบนี้ขายด้วยเหรอเนี่ย ช่างมันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ แจ็คเก็ตไม่มีรู อ๋อนี่ พลังโจมตีเท่าไหร่39หรอ พลังโจมตีโนวิดคัตเตอร์50นู่นใส่โนวิดคัตเตอร์เหมือนเดิมนะดีแล้วขวดนี่มีคนรับ150ของ quest มี single cell ตีนกบ สไตกี้มุกคัต เปลือก ส่วน merchant ตัวนี้นะครับ เจลปี้10อันเราจะแลก Red Potion ได้1อัน แน่นอน เจลปี้มีทั้งหมด121ได้12อัน ตกลง2โอเคเอา Red Potion เก็บก่อน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมเอาไปแชร์นะครับผมขอบพระคุณมากครับ